สวัสดีลุงป้าน้าอาทั้งหลายนะครับ หรือพี่น้องนะครับ ก็คือว่าใครที่แบบว่าเกิดปัญหา ในการโทรแล้วแม่งจอดับ สมมติจะเช็คเงินโทรศัพท์เนี่ย เอ้ยหรือว่าเช็คเงินหรือเช็คข้อความพวกเนี้ย ให้ยกเลิกข้อความกด1กด2มันจะโทรมาบอกเราใช่ไหมครับ call center อะ แล้วพอเราจะเปิดหน้าจอมันเปิดไม่ได้จอมันดับ กดย้ำเท่าไหร่มันก็ไม่ติด หรือมันติดหรือมันก็แวบเดียวมันก็ติดหรือมันก็แวบเดียว นะครับ ปัญหาทุกสิ่งจะหมดไปนะครับ ให้ท่านไปโหลด Screen On นะครับ ของอันไหนก็ได้นะครับโหลดมาเพโตหรือวงเว็บอะไรก็ได้ เนี่ยเป็นหน้าตาแบบเนี้ย ไอคอนมันอะ Screen On นะครับ กดเข้าไป ในเรื่องนี้ครับ ไอที่มันแบบไอความจำมันน้อยอะกดเข้าไปครับ แล้วก็เปิด Open นะครับ แล้วก็มาดูที่ในแอปมันครับ กดตรงนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้มาครับ แล้วตรงนี้มันจะมีหลอดไฟ เห็นไหมครับ แล้วผมจะมาเทสให้ดูเลยว่าโทรติดหรือเปล่า จะโทรมาหรือเขาโทรมาหาเราก็ไม่มีปัญหาครับหมดปัญหา โทรสดๆเลยมา สดๆเลยครับ ผมชอบสดๆไม่ใส่ถุง กดเลยครับ ดูเลย เป็นไงครับ ก็มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็หายแล้วปัญหาต่างๆ ตอนแรกผมนี่จะทุ่มทิ้งเลยครับ ผมก็ไป search ดูแม่งก็ไม่เจอสักที ไม่รู้จะแก้ไง แม่งแก้อย่างงู้นแก้อย่างนี้แล้วไม่มีเมนูอย่างงู้นอย่างนี้ ก็คือว่าแม่งทำอะไรไม่ได้เลย ก็คือว่าไปเรียนรู้กับตัวดีแหละ ก็ได้พบแอปนี้แล้วต้องขอบคุณแม่งด้วยนะครับ ที่ทำให้ชีวิตผมแม่งราบรื่นขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ หากผมมีทริคดีๆผมจะมาแนะนำเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ฝนตกแล้วครับ ผมขอไปเก็บผ้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ